ย่างเห็ดย่างเห็ด ได้แล้วอ๋อภาคนี้มันมีการตั้งแคมป์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ area ของทุ่งหญ้าโยเทนะครับเดี๋ยวลองไปทำ quest คอกม้าตรงนี้ดูนะผมมี quest อยู่นะครับการสำรวจโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับสึชิมะนะ เขา ปล่อยม้าไปทำไมวะพวกทหารของไซโต้มาแล้วนะครับ
Stable master to send a
หยิบอาวุธได้นะฮะเดี๋ยวผมลองปรับ ตรงนี้นิดนึงปรับภาพยนตร์สไตล์มิอิเกะและวัตานาเบะนะครับก็คือมันจะเป็นเพลง lo-fi กับมุมมองมันจะใกล้ขึ้นมาเห็นไหมมุมกล้องมันจะแคบขึ้นนะครับจะใกล้ขึ้นมาซูมเข้ามาเทียบกับเมื่อกี้นะมันก็จะได้ feel เหมือนดูหนังอะไรเงี้ยนะนิดนึงเ ขาให้เลือกม้าใหม่นะ
I have a horse.
Who's been through a lot.
โอ้ชาวล็อกแบบเราก็ต้อง
My horses are the best in Ezo.
สีดำอยู่แล้ว ชื่อโฮมุระดีกว่าเปลวไฟ
Homura.
Fire is essential for life.
นี้เป็น กราฟิกแบบโหมดคุณภาพนะครับให้เพื่อนๆลองดู อะไรวะเนี่ย
Lord Saito,
เฮ้ย
please accept this sword.
ใครเนี่ย
You've been sniffing around about the Yotei Six. Here it comes!
อันนี้อะไรอ่ะ ประกายสีเหลืองปลดอาวุธ อ๋อให้เคาน์เตอร์ให้ทันนะครับ ถ้าเป็นประกายสีเหลือง ขายความลับอ่ะ
Now you're going to answer my questions.
สรุปแล้วนะครับ
Warlord Ishikari Plain
ศัตรูเราเบาะแสที่เราได้คือโอนิ
burns his enemies, lurks in the frozen wilds of Teshio Ridge.
อัน นี้เป็นจิ้งจอก เราก็ได้ข้อมูลบางส่วนนะฮะของการสำรวจแล้วค้างอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมมาล่าค่าหัวนะครับกำลังหาทางขึ้นอยู่เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ได้โฟกัสแค่เนื้อเรื่องนะครับจะลองไว้ตามทางแล้วก็มันจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่แบบทำในเกมเนี่ยครับการล่าค่าหัวก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะเล่นนะฮะ ขวางทางเหรอ
And I work alone.
โดนทีมึง
Funny. So do I.
ประกายสีฟ้าคือแพรรี่ได้แต่ว่าบล็อกไม่ได้นะครับ เริ่มการดวลระหว่าง อัตสึนะฮะแล้วก็เกนโซอีกาครับมาล่าค่าหัว ฟาร์มเงินก่อนนะฮะ
You will not stop me!
สีเหลืองต้องสวนให้ทันนะครับ อ้าวมึน อุ้ยหอก
Clan Eguchi cannot go unpunished!
ตอนนี้ผมมีอาวุธอยู่2อย่างก็คือดาบคา
The war is over.
ตานะกับดาบคาตานะคู่
They lost.
นะครับ
Just like
Avenge my brothers!
น้ำลายกระเด็น เฮ้ยปลาอะไรอะ ปลาควันเหรอ
Let me rejoin your brothers.
ลากข้างหัวสำเร็จนะฮะ อะไรอย่างนี้ไม่จบอีกนะเนี่ย
You here for Crow Genzo?
เมซึ บุชิ กระจายผง ละอองให้ศัตรูมองไม่เห็น
He's already dead.
อ๋อที่เรา
That bounty was mine!
โดนเมื่อกี้ มันปลดล็อกนะครับเมซึบุชิ ผงบังตา โอเค โอ้ยเสีย เวลาขี่ม้าแมปมันจะซูมออกมาค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างกว่าคือชิมะนะครับตอนนี้ผมมาตามล่าฆ่าหัวอีกหนึ่งคนนะครับก็คืออิเปดินระเบิดนะ เนี่ยเขากำลังสู้กับพวกไซโต้อยู่ โอ้ยไฟไหม้ทุ่งหญ้า อิเปก็เป็นศัตรูตัวใหญ่นะฮะ ซึ่งศัตรูตัวใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะโจมตีสีแดง สีแดงเปล่าไม่รู้ ไอ้เรื่องสีเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับคือผมมาตาบอดสี แต่ผมก็แยกออกนะ3สีที่มันไม่เหมือนกันน่ะแต่ว่าทีเนี้ยถ้าใครแยกไม่ออกอ่ะมันมีทริคในการดูนะครับการโจมตีหนักแบบเนี้ยเราจะแพรี่ไม่ได้นะครับเราต้องหลบอย่างเดียวทีเนี้ยถ้ามองสีไม่ออกอ่ะหรือว่ามองไม่ทันอ่ะประกายมันจะเป็นกากบาทนะลองดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยประกายมันจะเป็นขีดแนวนอน ส่วนสีเหลืองเนี่ย ไอการโจมตีที่มันจะปลดอาวุธเราเนี่ยประกายมันจะเป็นแนวตั้งนะครับ เรียบร้อยก็ถ้ามองไวๆก็มองประกายเอานะ การคำนับอย่างรู้คุณที่หน้าผา ตรงนี้เหรอ ได้อะไร อ๋อ ลูกเล่นอันนี้ภาคที่แล้วก็มีนะครับ มาเรียนดีดกีตาร์นะฮะกับ เซนเซนะฮะ เป็นเซนเซที่เคยสอนแม่เรานะครับ แสดงว่าการดีดชามิเซงนี่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหมือนเราต้องปลดล็อกด้วยหมายถึงว่าถ้าจะเก็บถ้วยอะไรเงี้ยนะน่าจะต้องดีดชามิเซงในสถานที่ที่มัน ให้ดีด
Your mother would be proud.
เล่นเพื่อหาแท่นฟันไม้ไผ่อ๋อนอกจากเล่นเพลงเฉยๆแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ด้วยนะครับ
A homestead taken over by Saito's men.
เป็น ค่ายของศัตรูนะ ครับเหมือนค่ายมองโก ในซูชิมะ
Hey, you!
เหมือนเป็นการปลดแอกนะครับยึดพื้นที่คืนนั่นเอง อันนี้เราก็ต้องยึดคืนจากไซโต้นะฮะ ฟัน เฮ้ยมันจะมาแล้วทันไหม นี่ไงสวนเขาให้สวนปั๊บอาวุธเขาจะหล่นเลยนะครับ อุ้ย จุกเลยนะฮะ อุ้ยหมาป่าช่วย
Just in time.
อุ้ยหมาป่ามาช่วยอ่ะ ภาคนี้เนี่ยศัตรูตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาโจมตีค่อนข้างเร็วนะครับไม่เหมือนซูชิมะนะ และเป็นการโจมตีที่แบบ parry หรือบล็อกไม่ได้ด้วยนะต้องหลบอย่างเดียว แล้ว damage แรงด้วยนะครับ เป็นไปได้ก็เก็บพวกตัวใหญ่ก่อนอะ เวลาโดนลุมนะครับ นี่ ไต่สวนนะ บอกความลับมา
Make it worth my while. I know the Oni is in Ishikari Plain.
เรื่อง อสูรแล้วกัน
Tell me how to get there.
อันนี้เป็น
Go to the Golden Foothills in the Yotei grasslands.
โยเทซิกนะฮะ
What is it?
One of our camps has fallen.
อันนี้คือไซโต้นะครับตัวร้าย
They say it was attacked by an Onryo.
แก่แล้ว
A ghost. Bring me her head.
ไซโต้เริ่มรู้ถึงการ ตามล่าล้างแค้นของเราแล้ว โอนิอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปตามล่าอสูรกันนะครับรู้สึกว่าจะอยู่ที่ที่ราบอิชิการินะครับซึ่งเป็นอีก map หนึ่งนะครับใน area ของทุ่งหญ้าโยเทก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ
This place seems familiar.
And I am willing to let you walk away. Do not make me regret it.
เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
Who would have a permit?
เขาบอกว่าต้องมีใบผ่านทางอ่ะ
Trouble at the gate, stranger? I can help.
เนี่ยขอทางคนนี้ก็บอกว่าช่วยได้นะ
I don't think that samurai enjoys his post, but he is making the most of what little power he has.
By being an ass. How did you get a permit?
I ran a lumber yard before the Oni drove me off my land.
โอ้ยเคยเป็นเจ้าของลานตัดไม้อ่ะ เนี่ย
There's nothing left.
Wait here. I have to verify its authenticity.
เริ่ม quest นะฮะถนนสู่ที่ราบอิชิการิ ใครมาวะ แม่ทัพของมัตสึไมเอะ มัตสึไมเอะก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น clan ที่เป็นศัตรูกับ clan ของไซโต้นะครับ
Everything's in order.
ภาพตอน cutscene สวยนะ
Hold it!
เอาแล้วโดนเช็ค
You forgot this.
เจ้าลืมสิ่งนี้ เอ้าใครยิง
Matsumae! To arms! Protect the gate! And you, mercenary, lend us your blade. You will be rewarded.
โอ้ยไฟลุกไฟ
What? No more talk of arrest?
ลุก
Circumstances have changed.
ดาบคู่ฟันเร็วเดียวชอบ
But they never showed.
Bad sign.
กำลังพลหายไปนะฮะ
My man will stay here until support can arrive. You, with me.
อ้าวโดนใช้ เลยกู
It's my habit to get paid for one job before starting the next.
ทวงเงินก่อน
And it's mine to arrest wanted outlaws using fraudulent papers to sneak past a checkpoint.
อ้าว เขาจับเราได้ว่าเราใช้เอกสารปลอมนะครับ อ่ะเจ้ากัน
But I am willing to make an exception, if you are.
Lead the way, samurai.
พวกทหารของโอนี้นะฮะจับทหารของมัตสึไมะมาเผาทั้งเป็นนะครับโอ้โหโหดมากโอ้โหดูไฟดิสวยใช่ไหมยังไงแม่ทัพตั้งหลักไหมหนีไหม
The Oni won't take another soul.
เนี่ยไม่ยอมนะครับโอ้โหแม่ทัพเรานะฮะรักลูกน้องกระโดดเข้าไปแล้วกูก็ต้องตามเอาแล้วไม่มีโล่ด้วยเฮ้ยธนูโอ้โหแทงทะลุโล่ไปนะหมดแล้ว
These men deserve a proper burial.
ต้องฝังนะฮะ
That could take hours.
ข้าจะช่วยนะ
I'll give you a hand.
No.
นี่
Thank you.
ขอจัดการลูกน้องด้วยตัวเอง
But this is something I need to do alone.
อ้าวมี แคมป์เว้ย
And store.
ฟาร์มของก่อนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราหยุดกันที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเดินทางสู่ถนนอิชิการิด้วยกันนะครับไปสำรวจ area กันนะต่อกรกับอสูรนั่นเองนะครับอสูรนี่ไม่ใช่อสูรจริงๆนะเป็นฉายาเขาเฉยๆอยากดูต่อก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าครับนี่เป่าไฟซะเลย